ประธานสภาผู้แทนราษฎรคาดเห็นรายชื่อคณะกรรมการสมานฉันท์สัปดาห์นี้ นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ซึ่งคาดว่าภายในสัปดาห์นี้จะได้รายชื่อในส่วนของรัฐบาลพรรคการเมืองและวุฒิสภาโดยหากสามารถที่จะรวบรวมรายชื่อได้มากที่สุดก็จะเริ่มเห็นโครงสร้างของรายชื่อของคณะกรรมการชุดนี้ขณะที่ส่วนตัวยังไม่กล้าที่จะรับรองว่าจะมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนแต่หากเริ่มประชุมครั้งแรกได้ก่อนสิ้นปีนี้ก็จะเป็นประโยชน์โดยประธานสภาผู้แทนราษฎรยังกล่าวถึงการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ 16 ธันวาคมนี้ว่าจะมีการอ่านพระบรมราชโองการแต่งตั้งผู้นำฝ่ายค้านซึ่งจะได้หาโอกาสพูดคุยกับผู้นำฝ่ายค้านและหารือทำความเข้าใจถึงหน้าที่ของคณะกรรมการชุดนี้ว่าเป็นการร่วมกันระดมความคิดเห็นขององค์กรพรรคการเมืองและสถาบันต่างๆเพื่อที่จะระดมสมองผู้ที่มีความรู้มีประสบการณ์และหาทางออกให้กับบ้านเมืองไม่ใช่การลงมติแพ้ชนะโดยมองว่าหากฝ่ายค้านเข้าร่วมจะเป็นประโยชน์เพราะว่ามีบุคคลที่มีประสบการณ์สามารถที่จะให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์กับคณะกรรมการชุดนี้ได้